ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจให้หน่อยนะครับกด บันแช่ต้องอ่านนั้นเนี่ย
ร้านค้ามีอยู่ข้างใน
มีอยู่บ่ บนราคาอยู่ข้างในมันกว้างเนาะ มันกว้างครับพี่น้อง กว้างครับกว้างมาก เห็นปะล่ะ กว้างมากกว้างครับ หัวใจหน่อยจ้าได้ยังได้ไป มันติดก็มากินเขารอกูดีดีปากกันนี่ก็ได้ กูยังหอมอยู่
หันหลังกัน
หันหลังกับว่าวิเกียวมันกินมันหยอดย้อนมาทางนี้แล้ว ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจกดสติกเกอร์ให้หน่อยนะครับ กดแชร์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งแชร์เสียงชัดบอ เสียงชัดไหมครับ ลิลลี่สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ1 ทุ่มตรงพยายามฟินแลนด์ สู้มือสู้วันสู้เว้น เด้อ ชัดมากวันนี้ยูริไปงานใหม่ขอนแก่นตัว ชุดดูดีมากๆเป็นชุดเซตเป็นชุดเซตพี่น้องว่ามีอะไรไม่อย่างตัวนั้นมีอะไรไม่อะไร คนดูยูริ ยูริอยู่ใส่มือนี่
เยอะมาก
อยู่ขอนแก่นติโอ้ดังแล้วไป
งานผ้าไหม ที่เมืองขอนแก่น
ยูริตามมาแต่ยูริน่าจะไม่ได้ขึ้นตอนช่วงแรกๆยูริน่าจะขึ้นแบบช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรดึกๆแล้วนะครับ แชร์แล้วจ้าตามมาจากด้อมบีบีไหนขอสติกเกอร์จากด้อมบีบีสิรัวๆด้อมบีบีสติกเกอร์รัวๆสวัสดีจ้าสวัสดีครับวันนี้แซมมี่ไม่อยู่วันนี้เป็นมาเดี่ยว makeup and hair ได้บอมือนี่ได้บอหน้าเงาเกาหลีบอเกาหยังบอ
เพราะเราใช้
เพราะใช้แป้งโกกี เห็นมั้ยนี่ป้าแป้งโกกีก็ง่าเงาขนาดนี้นะนี่
เอ
ดูทุกคลิปทุกไลฟ์
อ
ทุกคลิปทุกไลฟ์ก็จะด่ามาหลายเบิ้งทุกคลิปก็จะด่ามาหลายหูจากสไตล์เพื่อนฟินแลนด์แน่
ภาษาไทยค่ะ
อ๋อ ก็อย่าด่ามาเพื่อนฟินแลนด์หลายอย่าเขาเมนด่าข่อยหลายข่อยเสียใจ หน้าเงาดีมากแป้งโกกีหน้าเงามากดูดิอันนี้แต่งเสร็จหน้าเงาอย่างนี้เลย จะด่ามาก
ผิวกระจกผิวกระจก
บอจะด่ามาข่อยหลายข่อยก็ยุ่งยังเสียพี่น้องข่อยก็ยุ่งมาแม่ให้ข่อยจัดการบริหารโตเกียวแบบน่ารักน่ารักซา
แป้งโกกิลิเบ
ข่อยหู้จัก นิสัยใจคอลูกๆต่อๆข่อยอยู่พี่น้องโอ้ยผมรู้จัก นิสัยใจคอค่ายโตเกียวดีผมรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะเอาอยู่
เออ
ถูกต้องไหมไม่ต้องแบบว่าเป็นกังวลใจหรอก ถ้าเอาไม่อยู่ก็คงไม่เติบโตกันขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ พูดไทยก็เลยพูดช้านิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วเห็นอยู่แบบ ในวันที่เรากำลังจะจัดการลูกเต้าเล่าหลานเราเนี่ยอุ้ยเล่าหลาน แล้ว เหล่ากอหรอภาษาไทย
เออเออเออ
ในวันที่เราจะจัดการลูกเต้าเหล่ากอเราเนี่ย มันก็เป็นธรรมดาแหละที่ต้องมีใช้ไม้พิเศษในการ ดัดคน คือแปลว่าอะไรพะนะ
มา
<laughs> กำลังจะพูดอยู่กำลังจะพูดภาษาไทย
เพราะว่าไม้อ่อนก็ใช้แล้ว
ไม้อ่อนดัดยาก ไม้แก่ก็ดัดยากดัดยากทุกคนแต่ว่าเราจะรู้แหละว่า อันนี้เราจะไม่พูดอีกเนาะแต่ว่า จงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่กำลังดัดอยู่มันมีผลดีต่อสิ่งที่เราทำแน่นอน นะครับ เรามีทั้งพระเดชมีทั้งพระคุณ ไม้อ่อนไม้แข็งอะไรทำนองนี้ จะหน้าเนียนมากเลยเพราะเราใช้อะไรแป้งโกกิเด้ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนแต่งหน้าแบบนี้ดีมาก หน้าคอเรีย มีพระพุทธรูปไหมคะพระพุทธรูปก็บางที มีพระเดชพระคุณในการทำงาน แต่ธรรมดาอยู่แล้วคนเรามันจะต้องมีไม้พิเศษ ในการจัดการบริหารของตัวเองบริษัทแต่ละบริษัทมันจะจัดการ คนละรูปแบบ แต่มันก็จะ
คนละบริบท
มันคนละบริบทแต่บางคนก็คอมเมนต์ไปแบบในทางให้แบบว่าบอสบิ๊กไม่น่าพูดเลยรอดูก่อนถ้าหลังจากนี้มันจะดีขึ้นแล้วจะแย่ลงก็คอยดู ถูกไหม แต่อย่าลืมว่าโตเกียวมิวสิกไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยบอสบิ๊กสั่งบางครั้งต้องขับเคลื่อนด้วยแรงของพลังแรงดึงดูดของนีลอาร์มสตรอง บางทีเป็นอย่างนั้นเพราะแล้วผมก็ไม่ได้มองว่า การขับเคลื่อนการงานของแต่ละบริษัทมันจะเหมือนกัน เราอย่าอิงบริษัทเรากับคนอื่น แต่โตเกียวมิวสิกผมรู้ว่าต้องขับเคลื่อนแบบไหน ผมรู้ว่าต้องทำให้เด็กผมกระตือรือร้นยังไง ผมรู้ว่าพูดไปแล้วอย่างเงี้ยพูดไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไง ผมรู้แล้วผมเข้าใจบริบทเด็กผมมันเป็นแบบนี้ แต่ คนที่ไม่เข้าใจก็จะ ตีโพยตีพายนั่นนี่นู่น ถ้าเป็นอย่างนี้กดดันเด็ก เด็กจะไม่อยู่ ก็คนไม่อยู่ก็คือคนไม่มีความเขาเรียกว่าไม่มีความสามารถในการพัฒนาตัวเองนะครับ
แล้วก็ไม่เข้าใจบริบท
ใช่ก็เหมือนแฟนคลับอ่ะแฟนคลับก็ยังตำหนิติชมผู้บริหารฟินแลนด์ได้เลยผมก็ยังแก้ไขได้เลยแล้วผมเป็นผู้บริหารผมตำหนิติชมไม่ได้หรอแฟนคลับก็ตำหนิผมออกสื่อนะ ก็ไม่ได้ทักหลังบ้านนะก็คอมเมนต์เป็นเรียงความเลยไม่อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ยังรับฟังนะ ผมพูดถึงว่าอันนี้ผมพูดแบบคนที่มีสติสตางค์แบบไม่ได้กินอาร์อะไรเงี้ย ผมก็เลยมองว่าเหมือนแฟนคลับอ่ะก็ยังวิจารณ์ผมผ่านสื่อโซเชียลมีเดียได้โดยที่ก็ไม่ได้คิดว่าผมจะเสียใจหรือน้อยใจ ผมก็ยังเติบโตมาเพราะแฟนคลับวิจารณ์แล้วก็คอมเมนต์มาหาผมว่าพี่ไม่ชอบแบบน้องบิ๊กเป็นอย่างนี้ไม่ชอบเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้อยากให้ทำผมอย่างนั้นคนนี้นิสัยไม่เลิศแบบไม่ชอบคนติดตามไม่เลิศอันนั้นก็ยังคอมเมนต์ได้ทุกคนก็ยังมีการวิจารณ์ได้เพราะแล้ว โตเกียวมิวสิกก็เติบโตมาในความอะไรนะโตมาในแบบโซเชียล ศิลปินทุกคนอ่ะที่ผมเปิดตัวให้ทุกคนอ่ะทุกคนมีสื่อผ่านโซเชียลหมดนะครับอาทิเช่นศิลปินอาทิเช่นน้องน้ำผึ้งอ่ะ มาเข้าค่ายปุ๊บทำไงดีว่าจะมีคนรู้จักมันวะอ๋อทำ story ให้ เปิดคลิปแดนเซอร์มายังไงวะเถอะถ้าแดนเซอร์มาเต้นเฉยๆคนไม่ดูหรอก แดนเซอร์ลงรถมาก็มีคนถ่ายคลิปละ มีติดไมค์ละ เปิดตัววันแรกแดนเซอร์ชายก็ขึ้นเวทีละผมก็แต่งหญิงไปกอดเอวละเพื่อที่จะเปิดตัว
ฟรีซี
ให้ซีนแต่ละคนละ และวันนี้เวลามีดราม่า ผมถามหน่อยว่าอันนี้ผมถามในมุมแบบค่ายของโซเชียลเนาะเราเป็นค่ายโซเชียลเราไม่ใช่ค่ายแบบปิดปกปิด ในวันหนึ่งที่ผม เชิญศิลปินคนนี้ออกไปสมมตินะ ผมเชิญนักร้องคนนี้ออกไป FC จะปฏิเสธได้ไหมว่าบอสบิ๊กไม่ต้องแถลงข่าวเลยค่ะพี่เข้าใจ หัวอกบอสบิ๊กดี หรือไม่หรือ ออกมาชี้แจงหน่อยค่ะโดนไล่ออกเพราะอะไร มันจะมีสองแบบนะ มันจะมีสองแบบคือหนึ่ง บอสบิ๊กไม่ต้องพูดหรอกค่ะสองพูดหน่อยค่ะทำไมน้องเขาถึงโดนไล่ออกค่ะ อันนี้คือปลายเหตุนะแต่ถ้าเกิดต้นเหตุ เราพูดให้มันดีขึ้นพูดให้มันแก้ไขขึ้นไม่งั้นเด็กเราไม่กระตือรือร้น
จะได้ไม่ต้องไปถึงปลายเหตุ
ใช่เราแก้ไขที่ต้นเหตุเพราะถ้าเกิดปลายเหตุเอาออกไปแล้วทุกคนจะต้องมาถามว่าบอสบิ๊กชี้แจงหน่อยจ้าไลฟ์สดหน่อยซิว่าทำไมถึงเอาน้องออกทำไมถึงเอาน้องออกจากค่ายทำไมถึงเอาคนนี้คนนี้ออกจากค่าย มันก็เป็นอีหลอบที่เหมือนเดิมแต่วันนี้ผมจะพูดตั้งแต่ต้นเหตุว่าอะไรอ่ะพูดแล้วนะพูดแล้วนะปลายเหตุจะไม่เกิดขึ้น นี่คือการจัดการบริหารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เด็กของเรา มีอำนาจมีฤทธิ์เดชกับโซเชียล ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนรู้จักโตเกียวมิวสิกผ่านโซเชียล เพลงก็ไม่ได้ดังนะดังเพราะอะไรเอาบอสบิ๊กถ่ายคลิปด้วยบอสบิ๊กกล่าวถึงบอสบิ๊กนินทาบอสบิ๊ก แกงบอสบิ๊กแซว โอ้ยนาตีเป็นยังสั่นเป็นยังสีนะโอ้ยอ่ามนอกไปหาแฟน บางทีเราสร้าง story ให้เด็กจนมีชื่อเสียง แล้วแฟนคลับก็ไม่เข้าใจบริบทการบริหารของงานของเพื่อนฟินแลนด์กลายเป็นตำหนิตีเตียงเข้ามาผมก็รับฟังไม่ผมก็ไม่ได้มานั่งเถียงอะไรผมก็เขาก็ติเราเราก็แก้และวันนี้ผมติเด็กตัวเองผ่านสื่อโซเชียลเพื่ออะไรให้มันกระเพื่อมเป็นคลื่นสึนามิเพราะเราติไปครั้งหนึ่งมันน้ำหยดลงทะเลแต่พอผมติแบบล่าสุดเนี่ย สึนามิซัดเข้าฝั่งปึ้งทั้งชุดเลยทั้งฝั่งเลยคือเป็นชุดใหญ่ ทำให้ทุกคน ออกมา มีความกระตือรือร้นมาขึ้นแต่ไม่รู้ว่านานแค่ไหนได้นะแต่ในมุมมองผมก็เข้าใจแหละแต่ FC บางคนก็ ยังไม่ get ยังไม่ get to แบบบางอย่างพูดไทยพูดภาษาอังกฤษผสมกันคนไทยไม่เข้าใจบริบทของผมบริหาร เจ้าบอกว่ามีอย่างก็ต้องพูดดอกลังไม่อย่าภาพลักษณ์บดีภาพลักษณ์โตเกียวมันก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็มีเสียอยู่เรื่อยไปนักร้องผมก็มีชู้มีสาวมีดราม่ามีนั่นนี่นู่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เจ้ารู้จักค่ายโตเกียวยังเพราะเพื่อนฟินแลนด์ รู้จักเพื่อนฟินแลนด์เพราะอะไรมีข่าวดราม่าเรื่องครอบครัว ไม่ใช่ว่ารู้จักเพราะแบบอยู่ดีอ้าวรู้จักไม่
จะ
คือคุณเสพข่าวเหล่านี้มันมาอยู่แล้วแต่ไม่มีทางที่ผมจะสร้างดราม่าให้ค่ายผมรู้ไม่ดีค่ายผมสร้างขึ้นมาขนาดนี้ผมต้องการให้ค่ายผมล้มภายในวันพรุ่งนี้หรอไม่มีทางแต่ผมพูดมันมีเหตุผลมีที่มาที่ไป นะ ถ้าผมพูดว่าสิ่งที่คุณรู้ยังแค่นี้แล้วถ้าเกิดคุณไม่รู้ล่ะแค่ไหน
อืม
ถูกไหม อันนี้เราไม่เคยพูดว่าเด็กเราแบบว่าสาวไส้ให้กากินไม่มีทางหรอกแต่เรามีเหตุผลที่ต้องพูด
เราไม่ได้สาวไส้ให้กากินแต่เราเขียนเสือให้วัวกลัว
ถูก
เออ
เพราะอย่าลืมนะว่าเด็กเราอ่ะ คนชมเยอะอุ้ยเก่งมากอุ้ยเสียงดีต้องมีคนนี้นะเวทีถึงจะเลิศกลายเป็นเด็กหลงระเริงตัวเอง และวันเนี้ย <coughs> คนที่ เขาบอกว่าอะไรนะ <coughs> บอสบิ๊กทวงบุญคุณ ทวงบุญคุณใคร คนไหนเนี่ยพูดซิ FC ถามเลยว่าผมทวงบุญคุณใครผมพูดเรื่องอะไร แต่ว่า อย่าลืมนะว่ามู่เจ้าติดตามโตเกียวมิวสิคนี่คอยว่าเสียดอกว่าบ่มักดราม่า เรตติ้งค่ายคอยดีทุกครั้งที่มีดราม่า ผมมีงานเข้าตลอดเพราะดราม่า แต่ผมไม่ต้องการอย่างนั้นนะแต่ว่ามันมาเองอัตโนมัติ
ไม่หรอก
ผมไม่ใช่ว่าฉันทำดราม่าเพื่อจะมีงานนะไม่แต่ผมสังเกตแล้ว เรตติ้งผมอ่ะ บุ้มบุ้มบุ้มคนดูคนอะไรทุกครั้งก็มีเรื่อง
แต่อย่า
แล้วพวกคุณก็เสพข่าวเหล่านี้ดีซะเหลือเกินด้วย
เออแต่อย่าลืมว่าเวลาศิลปินแดนเซอร์ที่เข้ามาน่ะเราไม่ได้ขายเฉพาะคอนเทนต์หน้างานเนาะเราขายคอนเทนต์ชีวิต ความเป็นอยู่
เจ้าเคยเบิ่งรายการเรียลลิตี้ไหม
อ่า
เหมือนรายการที่แบบว่าเขาแบบติดตามคนนั้นคนนี้ตื่นเช้ามันจะมีสิ่งที่ต้องหลุดบ้างต้องดีบ้างมันเป็นรสชาติของ
เราให้เห็นเบื้องหลังเราให้เห็นชีวิตเขาด้วยบางคนรู้จักแฟนเขาบางศิลปินบางคนรู้จักเมียเขาศิลปินบางคนรู้จักลูกเขาอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆที่อื่นเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาเบื้องหลังมานำเสนอแต่เราคือเป็นค่ายโซเชียลไง
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่ผมมองแล้วว่าอะไรมันจะพอดีผมรู้แล้วว่าพูดแบบนี้มันจะพอดี
เออ มันก็เลยเห็นหลายมุม
หมายว่ามันคือชีวิตจริงพี่มันคือชีวิตจริงมันเหมือนที่เราดูในโซเชียลนั่นแหละตบ เปี้ยกันผัวเมียเปี้ยกันสุดท้ายเขารักกันเหมือนเดิมเพราะอะไรเขาถ่ายทอดออกมาให้คนดูเมียผิดกันผัวผิดกันอันมูอันหยอกกันท้ายลงโซเชียลจากหยอกกันดีๆกลายเป็นดราม่า
อืม
จากตอนแรกไม่เป็นดราม่านะแต่ว่าพอ ไม่เหมาะสมก็เลยเป็นดราม่าแต่